เรียนประธานกรรมการพัฒนาอาชีพทหารกองประจำการกองทัพเรือ ตาม กระทรวงแรงงานกำหนด ไปประกอบอาชีพเมื่อปลดประจำการไปแล้วนั้น กองทัพเรือโดยคณะกรรมการพัฒนาอาชีพทหารกองประจำการกองทัพเรือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จึงได้จัดให้มีวงจำนวนเก้าหลักสูตรได้แก่ หลักสูตรกำลังพลประจำเรือพาณิชย์ เก้านาย ส่วนหลักสูตรอาชีพสาขาต่างๆอีกจำนวนเจ็ดหลักสูตรได้แก่หลักสูตรช่างซ่อมเครื่องซ่อม หลักสูตรการบำรุงรักษารถยนต์คา หลักสูตร New Driver ประสงค์ที่กำหนด ฝีมือแรงงาน เป็นเกียรติ ประธาน พลสากลแซ่ฮ้อ พลไพวันคณะพล พลปัญญาพลแก้ววิเชียร พลวัชระเหลียวสูง พลเกียรติศักดิ์วงสมบัติ พลนันมนัสธีรเดชรักษาเพชร พลอานนท์อุทัยดาพลภูรีบุตรโสภาพลประเสริฐละเกะ อนุชนพลลังสรรค์ศรีทัพพลอาคมสิริเกษรพลวสันต์ปิ่นคำพลกนก กรฐานวิเศษพลสมพงษ์รักสามพโคน พล พลอนุชาเชิดงาม พลพานุวัฒน์
พัฒนาอาชีพทหารกองบัญชาการกองทัพเรือ ผู้แทน พัฒนาระบบบริหารจัดหางาน ผู้บริการผู้แทนผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดระยอง ผู้แทนประธานสมาคมเจ้าของ ครูฝึก การพัฒนาอาชีพทหารกองบัญชาการกองทัพเรือ รู้สึกเป็นเกียรติและมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบประกาศนียบัตรและ เลขานุการได้รายงานมา ทหารกองประจำการจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบห้านาย ได้สำเร็จการศึกษา ผมขอ วุฒิบัตรและสำเร็จการฝึกอบรมในวันนี้ ที่ตั้งใจในการฝึก จนได้รับความรู้ความชำนาญทักษะฝีมือที่ได้รับการอบรม สมตามเจตนารมณ์ที่ทางราชการได้ตั้งไว้ ก็สามารถที่จะไป ฝึก